สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับอู่ช่างต้อมดีเซลระยองรีแม็พกล่องหลักอีกแล้วนะจ๊ะรอบแรงเฮานะคะนี่ในอิซูซุดีแม็กนะคะนี่ดีแม็กยูโรสองเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่มีอย่างแน่นะคะนี่ อันนี้ลูกค้าอยู่กับเราทั้งหมดทั้งปวงรถลูกค้ามาเดิมๆเนาะพี่น้องเนาะลูกค้าก็มาคอยอัพของเพิ่มของทีละนิดทีละหน่อยนะคะนี่ อ่า มีอย่างแน่เดี๋ยวจะสร้างราธิบายนะจ๊ะสร้างขั้นนี้เฮ็ดอย่างแน่นี่
ก็หลายอย่างนะครับผม
หลายอย่างบ่ย้อนแสงขอทางนี้
อันนี้เฮ็ดสเต็ปแบบบ้านๆนะครับสเต็ปบ้านๆขี่ใส่งาน
จ้าจ้าสเต็ปบันบาง
สเต็ปขี่ขี่ใส่งานขี่กับมูรูเรืองคุยกับมูรูเรื่องนะครับไม่ได้ไรขางนี่ก็นี่เฮ็ดเฮ็ดแบบบ้านๆเลย
ขับสนุก อ่า จ้าจ้า อ่า
ก็มี
มีอย่างแน่
remap กล้องหลักนะครับ ผมนี่เป็นไฟไฟรถบ้าน
จ้า จ้า
ที่แรกเป็นไฟรถบ้านตอนนี้ก็เป็นเกือบหลังถนนแล้วครึ่งหลังถนนแล้ว
จ้าจ้า จ้า
ก็ไฟนี่ก็อยู่แปดพันห้าร้อยบาทเอ้ยแปดพันเก้าร้อยบาทเกือบหลังถนนแล้วเกือบสแตนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปลดลิ้นเร่งไงน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจูนจูนจูนเก็บแล้วเดี๋ยวจะ
รถถิ่มไปเลยเนาะ
ไปร้องให้เบิ้งอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มี
ชัด
ฝาขอบวาล์วเฮ็ดพี่ดีก่อนไล่ตามทางเลยเนี่ยฝาขอบวาล์วเฮ็ดพี่ดีสายระบายแบบบ้านๆแล้วก็ที่แรกอินเตอร์ลูกค้าเป็นขามเครื่องเดิมๆกับ
จ้า จ้า ค่ะค่ะ
ขยับมาเป็นอินเตอร์คู
ค่ะ
ชุดแผงหนาไหม
จ้า
ขึ้นไม่หมดเลยชุดชุดคูหนาผ้าผ้าเอาลิ้นเร่งออกนะครับผมนี่
ค่ะ อืม
อ่าผ้าเขาใหญ่เขาเขาดีแม็กเก้ามันจะขามมานี่ผ้าขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นเทอร์โบปากที่หกนะครับ
จ้า ค่ะ
แล้วก็มีคาต้องแดงของทีที่สิบสองก้อนนะครับผมปรับไฟวิวใหม่นะครับแล้วก็ มีหมอน้ำมีเนียมนะครับของสยามมอเตอร์สปอร์ตเพิ่นแล้วก็
รถไฟฟ้า
ของพัดลมไฟฟ้าทั้งร้านเขาต่อสายให้เก็บสายให้นะครับผมเนี่ย
จ้า จ้า
ขาดหัวฉีดขาดระบบน้ำมันนะครับก็นี่
ค่ะ
แบตเตอรี่เดิมนะครับแล้วก็มีหนึ่งไฟจูน เดี๋ยวจะไปเรียนทั้งคำให้เบิ้งเทสร้านอินเทอร์โบให้เบิ้ง
จ้า อ่ารอจูนเก็บเนาะ
อ่าเดี๋ยวจูนเจ็บอันนี้อัพของที่ผมจูนเจ็บฟรีนะครับผมเนี่ย
ค่ะ
ลั่นๆสภาพภายนอกนี่เดิมๆนะครับแต่ว่าข้างในกับบ่ธรรมดาจะเชือกเชือกนี้กัน
เปิดฟ้ากูโฟงขึ้นมาว้าวเลยล่ะ
อ่าบ่เรื่องจุกซิลิโคนนะใส่ได้เลยนี่จุกท่อน้ำมันทั้งหมดทั้งปวงนี่
ค่ะ
รถซิ่งผมใส่ทิ้งจุกทิ้งหมดนะครับผมนี่ด้านด้านข้างเสือเทอร์โบเห็นปะ
ค่ะ เออ
บ่ได้ใส่หูน้ำนะครับผมปล่อยทิ้งเลย
ค่ะค่ะ โอเค
หน้าล่างก็จะมีประมาณนี้ครบทุกอย่างฝาวาล์วเฮฟดีเทอร์โบรีมง
จ้า
remap ครบวงจรนะครับผมยอม
ค่ะอินตรงอินเตอร์เนาะ
อ่าเป็นรถซิ่งรถบ้านเช็คระยะได้หมดนะครับผมเห็นอยู่นี่เราก็เครื่องดื่มในตู้ทามาขออนุญาตนะครับกินฟรีได้นะครับผมไวไฟฟรี
จ้า
อ่ากินฟรีได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ อ่าเดี๋ยว